สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่เชียงตุงนะคะ วันนี้นะคะใหม่ก็จะมาบอกข่าวดีกับพี่ๆทุกคนนะคะ หรือ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ข่าวดีอะไรนะคะ ข่าวดีก็คือหลานนะคะ ก็คือน้องฟองศรีเนาะซึ่ง เป็นนางเอกของช่องน้ำใหม่นะคะ ตอนนี้ก็ได้ไป เข้าเรียนที่ประเทศไทยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือน้องอายุ 12อะคืออายุค่อนข้าง มากกว่าเพื่อนๆเนาะแล้วก็ได้ไปเข้าโรงเรียนที่ไทยอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบ เสี่ยงในการที่โรงเรียนเขาไม่รับแบบนี้นะคะ แต่ดีนะคะที่โรงเรียนที่ประเทศไทยนะคะ ก็ มอบโอกาสนี้ให้น้องนะคะ ก็รับน้องเข้าเรียนที่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือ ญาติทางฝั่งนู้นเนาะก็ให้ได้นำเรื่องนะคะนำเรื่องเป็นธุระให้ กับพี่สาวนะคะ แล้วก็ดูแลนะคะ ดูแลน้องฟองศรีนะคะ ได้เข้าเรียนที่ประเทศไทยเนาะตอนนี้ก็อยู่ที่ป.1 นะคะ คือตัวน้องก็จะสูงกว่าเพื่อนๆเลยนะคะป.1 ซึ่งอายุ 12อ่ะน้องจะแบบจะจบป.6 แล้วอ่ะเนาะคือน้องก็เพิ่งเข้าแบบเทอมแรกอะไรแบบนี้เนาะแต่ทางโรงเรียนก็ยังรับอยู่นะคะ ยังรับน้องเข้าเรียนนะคะ น้องก็ได้มีโอกาสนะคะ ได้เข้าเรียนที่ประเทศไทยเรียบร้อยนะคะ รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากเลยนะคะ เพราะว่าความรู้สึกของใหม่อ่ะใหม่อยากให้หลานเนี่ยเรียนที่ประเทศไทยตั้งแต่แรกแล้วนะคะอยากให้เข้าเรียนตั้งแต่อายุ5ขวบนะที่นั่นเขาเข้าเรียนประมาณ5ขวบใช่ไหม แต่มันไม่มีโอกาสที่จะให้น้องเข้าไปเรียนที่ประเทศไทยนะคะ เพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไม่มีเขาเรียกว่าอะไร อำนวยความสะดวกเนาะไม่มีอำนวยความสะดวกต่างๆเลยนะคะพ่อแม่ก็ไม่พร้อมนะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะสูงมากเลยนะคะ ค่าเทอมค่าอะไรก็ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ แล้วก็พ่อแม่ก็ไม่พร้อมที่จะส่งนะคะ ลูกไปเรียนที่ประเทศไทยแบบนี้นะคะ คือการทำงานเนาะก็ลำบากนะคะ คือขายข้าวซอยน้อยก็แผ่นละบาทแบบนี้แล้วก็จะส่งลูกเรียนที่ประเทศไทยมันค่อนข้างที่จะลำบากแบบนี้นะคะ ก็เลยไม่มีโอกาสได้เรียนตั้งแต่ แรกเลยนะคะ ไม่มีโอกาสได้เข้าเรียนตั้งแต่อายุ 4-5 ขวบแบบนี้เนาะก็เลยน้องโตขึ้นมาเนาะอายุ 12 แล้วนะคะ แล้วก็น้องก็พอที่จะไปไหนมาไหนได้คนเดียวแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็พ่อแม่เนาะก็พ่อแม่ของน้องก็คือพี่สาวของใหม่นะคะ ก็คือ ได้ทำงานเนาะได้ทำงานที่แบบโอเคขึ้นนะคะอย่างเช่นไปทำงานต่างเมืองแบบนี้เนาะไม่ได้ไปทำงานที่ประเทศไทยนะคะไปทำงานที่เมืองลาวันเซี่ยวแบบนี้เนาะก็ รายได้ก็ค่อนข้างดีหน่อยเนาะพอใช้ได้แบบนี้เนาะไม่ใช่แบบดีขนาดนั้นนะคะพอส่งลูกเรียนที่ประเทศไทยได้นะคะเพราะว่าค่าเทอมที่ประเทศไทยก็ค่อนข้างที่จะสูงเนาะแล้วก็ค่าใช้จ่ายจีปาถะค่าชุดค่าอะไรค่ากินค่าใช้ต่างๆมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะก็เลย ตอนน้องโตนิดนึงอ่ะ 4-5 ขวบเนี่ยก็เลยไม่มีโอกาสนะคะได้ส่งลูกเรียนแต่ตอนนี้ได้ส่งลูกเรียนที่ประเทศไทยแล้วนะคะก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจนะคะเพราะว่าความตั้งใจของใหม่ก็คืออยากให้หลานเนี่ยไปเรียนที่ประเทศไทยนะคะอีกอย่างคือน้องฟองศรีเนี่ยก็คือหลานของใหม่เนาะ น้องฟองศรีก็คือตัดสินใจไปเรียนที่ประเทศไทยเพราะอะไรนะคะก็คือ สิ่งแรกที่น้องตัดสินใจเนาะคือมีอนาคตมากกว่าที่นี่นะคะการเรียนการสอนที่นี่มันก็โอเคระดับหนึ่งนะคะแต่มันไม่ได้แบบ คือ มันไม่มันเขาเรียกว่าอะไรคือประเทศไทยอ่ะจะ มีอนาคตกว่าเนาะแต่ที่เรียนที่ประเทศพม่าคือไม่ค่อยดูแล้วเหมือนไม่ค่อยมีอนาคตนะคะขนาดคนที่เขา เก่งหรือว่ารู้หลายภาษาหรือว่ารู้ภาษาพม่าเนี่ยเขายังส่งลูกนะคะไปเรียนที่ประเทศไทยเลยนะคะดูว่าการเรียนการสอนที่พม่าเนี่ยดูเหมือนแบบไม่ค่อยมีอนาคตนะคะเรียนไปจบไปนะคะเงินเดือนน้อยมากเลยนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างเนาะก็คืออันนี้คือไม่ได้ว่าถึงใครนะคะคือ ยกตัวอย่างคนใกล้โตเนาะ เรียนจบที่พม่าเนาะแต่ไปทำงานเนี่ยเงินเดือนเนี่ยยังไม่ถึง 15,000 เลยนะคะแต่ถ้าเกิดคนที่เรียนเก่งๆสูงๆก็ สูงสุดก็น่าจะ 15,000 ได้อยู่นะคะ แต่เรียนบางทีเรียนแบบไปทางธนาคารแบบนี้เนาะเงินเดือนแค่ 3-4 พันแบบเนี้ยมันก็ไม่โอเคใช่ไหมมันก็ไม่พออยู่พอกินนะคะ แล้วก็เลยบางคนอะเรียนจบ จบมหาวิทยาลัยที่เชียงตุงเนาะจบแล้วล่ะแล้วก็ไปทำงานในรัฐอะไรเนี้ยอย่างเช่นค่า เงินเดือนอะไรต่างๆเนี่ยใหม่ก็ไม่รู้ว่าไม่ทราบเนาะว่าเท่าไหร่เนาะอย่างเช่นเป็นครูเงินเดือนเท่าไหร่แบบนี้นะคะแล้วก็เป็นพยาบาลเนี่ยเงินเดือนเท่าไหร่ใหม่ก็ไม่ทราบตรงนี้เนาะ ไม่ได้หาข้อมูลตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็คือรู้ๆกันว่าเงินเดือนน้อยนะคะไม่ได้เยอะเหมือนที่ประเทศไทยนะคะแต่ที่ประเทศไทยเนี่ย ถ้าเราเรียนในระดับหนึ่งก็โอเคใช่ไหม ค่าแบบเขาเรียกว่าค่าแรงก็ค่อนข้างที่จะดีกว่าที่เชียงตุงหรือว่าในประเทศเมียนมานะคะ คือ บางคนก็เรียนจบเนาะจบที่เชียงตุงนะคะไปทำงานก็เงินเดือนไม่พอใช้นะคะก็ต้องกลับมาต้องมาแบบทำธุรกิจของตัวเองนะคะเย็บเสื้อผ้าบ้างทำเสริมสวยบ้างทำอะไรบ้างที่มันเป็นแบบงานอิสระเนาะที่ไม่ได้แบบ รับเงินเดือนแบบนี้นะคะ ไปเรียนที่ประเทศไทยดีกว่านะคะแต่ว่าน้องเข้าถึงตาน7เองภาษาพม่าก็มูมูปาปายังไม่ค่อยได้นะคะตาน7เนาะตาน7ก็ ขึ้นอะไรอะมหรือเปล่า ตาน7เนาะน้องก็จะเรียนหลายภาษามากเลยนะคะทั้งภาษาจีนเนาะภาษาจีนแล้วก็ภาษาไทยนะคะ เรียนเข้าโรงเรียนแล้วก็มาเรียนเสริมเรียกว่าเรียนพิเศษอีกเนาะเรียนพิเศษแล้วก็มาเรียน ภาษาจีนอีกต่างหากนะคะภาษาจีนนี่ค่าเทอมนี่ 4,000 กว่านะค่อนข้างที่จะแพงนะถ้าเป็นที่เชียงตุงน้องก็เรียนภาษาจีนนะคะแต่เรียน ค่าเทอมนี้ประมาณ 150,000 160,000 หรือเปล่าประมาณ 2,000 อะประมาณนั้นเองนะคะ แต่ที่ประเทศไทยนี่ค่าเทอมค่อนข้างที่จะสูงหน่อยเนาะแต่ว่ามันมีอนาคตมากกว่าก็ คือยินดีนะคะยินดีที่แบบ เลิกเรียนที่ประเทศไทยมากกว่าที่นี่นั่นเองนะคะน้องก็อยากจะไปเรียนที่ประเทศไทยอยู่แล้วนะคะเพราะว่า คืออีกอย่างหนึ่งน้องก็อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะเพราะว่าอยู่ที่เรียนอยู่ที่เนี่ยขนาดเข้าถึงอะไรอะตัน7เนาะภาษาพม่าก็ยังแบบไม่แข็งแรงเลยมูมูปาปาไม่ได้เลยนะคะบางทีคือเราอยู่เชียงตุงเนี่ยคือภาษามันจะค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเลยนะคะภาษาพม่ากับภาษาไทยขืนภาษาไทยใหญ่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากเลยนะคะก็เลยทำให้แบบรู้ภาษาได้แบบรู้ภาษาพม่าแบบยากมากเลยนะคะถ้าเกิดคนเรียนไม่เก่งหรือว่าไม่ตั้งใจจริงๆก็ไม่ได้เลยนะคะภาษาพม่านะต้องอยู่แบบมีเพื่อนเป็นชาวเมียนมาอะไรต่างๆเนาะมีเพื่อนแล้วก็พูดคุยกันบ่อยๆนะถึงจะได้นะคะ แล้วก็ขนาดน้องโบพองเนาะน้องโบพองก็คือน้องสาวใหม่นะคะเรียนถึงตาน10แล้วเนาะตอนนี้ก็อยู่มหาวิทยาลัยนะคะถ้าเกิดไปที่เมืองหลวงของพม่านะจะสื่อสารกันยากมากน้องบอกนะคะว่าภาษามันแบบแตกต่างกันเนาะจาก ที่เชียงตุงเนี่ยมันจะสำเนียงเป็นอีกแบบนึงแต่ว่าถ้าไปย่างกุ้งเนี่ยจะสำเนียงเป็นอีกแบบนึงนะคะจะต้องแบบพูดแบบช้าๆถึงจะเข้าใจนะคะถ้าไม่ช้าถ้าพูดแบบเร็วๆนี่จะไม่เข้าใจเลยน้องบอกแบบนี้เนาะก็มีครั้งหนึ่งนะคะที่ใหม่พาน้องโบพองนี่แหละไปเที่ยวที่ย่างกุ้งเนาะก็รู้ว่าน้องเข้าตัน10แล้วน่าจะรู้ภาษาพม่าก็ไปกัน2คนนะคะ ไปแค่2คนก็เลยน่าจะรู้สื่อสารกันได้ดีแบบนี้เนาะแต่พอไปจริงๆเนี่ยคือมันแบบ ว่าภาษาเนี่ยมันแตกต่างกันเนาะอย่างเช่นเหมือน น่าจะแบบสำเนียงต่างกันเนาะเหมือนกรุงเทพภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานแบบนี้มันจะสำเนียงมันจะแตกต่างกันไปแบบนี้นะคะพอมาย่างกุ้งเนี่ยคือ นั่งแท็กซี่ไปเนาะเราก็เหมาแท็กซี่ไปที่ย่างกุ้งนะคะพอไปเที่ยวในย่างกุ้งเนาะแต่ก็มีไกด์เนาะมีไกด์ที่แบบอยู่เชียงตุงแล้วก็เขาไปทำงานเป็นไกด์อยู่ที่ย่างกุ้งก็นำเที่ยวนะคะยังดีนะคะยังสื่อสารกันโอเคเนาะแต่มีวันหนึ่งนะคะเพราะว่าวันที่จะกลับเนาะ ก็ใหม่ก็ไม่รู้ภาษาพม่านะคะน้องก็แบบรู้แบบพอที่จะไปได้เนาะบางทีแบบแท็กซี่เนี่ยเขาก็สื่อสารว่าจะไปตรงไหนไปอะไรยังไงแบบนี้นะคะเขาก็สื่อสารกันแบบ คือไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่แบบนี้เนาะคือน้องก็บอกว่ามันยากมากเลยภาษาพม่านี่คือมัน สื่อสารกันแบบว่าแตกต่างกันเนาะจากเชียงตุง สำเนียงที่เชียงตุงกับสำเนียงที่ย่างกุ้งเนี่ยมันแตกต่างกันนะคะมันก็เลยน้องก็เลยแบบงงๆหน่อยนะคะก็วันนั้นก็พาไปเที่ยวแบบสองคนเองนะคะที่ก็ดีใจนะคะดีใจมากแล้วก็ภูมิใจมากที่น้องตัดสินใจไปเรียนที่ประเทศไทยนะคะพ่อก็ถามน้องเนาะว่าน้องอยากไปเรียนที่นั่นไหมน้องบอกว่าอยากไปมากๆอยากไปเรียนมากเพราะว่าภาษาไทยอยู่ที่เชียงตุงเนี่ยพูดได้นะคะพูดได้น้องพูดชัดทุกอย่างเลยพูดชัดกว่าใหม่อีกนะคะแล้วคืออีกอย่างคือน้องอ่านไม่ค่อยได้เขียนไม่ค่อยได้นะคะเนาะก็เลยถ้าไปที่ประเทศไทยก็คือสื่อสารกันได้อยู่แล้วแบบนี้เนาะ ก็เลยแบบง่ายหน่อยที่แบบการเรียนการสอนก็แบบ ไปได้ดีอะเนาะไปได้ดีนะคะน้องก็แบบมีความสุขสนุกสนานที่อยู่ที่นั่นนะคะแต่ดูจาก สภาพแล้วน้องแบบโตสูงกว่าเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะก็ต้องยอมรับตรงนี้เนาะเพราะว่าตั้งแต่อายุ4ขวบเนี่ยยังไม่ ได้แบบ ส่งให้น้องไปเรียนอีกอย่างหนึ่งตอนน้อง4-5ขวบเนี่ยน้องก็ไม่ค่อยอยากจะไปเนาะเพราะยังติดแม่อยู่แบบนี้นะคะยังไม่อยากจะไป อยู่กับใครที่ไหนไม่คุ้นเคยหรือว่ายังแบบไม่กล้าที่จะออกไปแบบนี้นะคะแต่ว่าพอน้องโตมาอายุ12แล้วเนี่ยคือก็น้องมีความกล้ามากขึ้นนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะใหม่ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่มี แฟนคลับน้องพองศรีนะคะหรือว่ามีผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่สนับสนุนน้องพองศรีนะคะตอนนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะคะที่ support หรือว่าสนับสนุนน้องพองศรีที่เข้าไปเรียนที่ประเทศไทยนะคะใหม่ก็ต้องขอขอบกับพวกคุณมากๆนะคะที่สนับสนุนน้องพองศรีนะคะก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะเพราะว่า ทางเมียนมาเขาไม่อยากให้ ทาง รัฐฉานน่ะคือเจริญรุ่งเรืองเนาะถ้าเกิดเจริญรุ่งเรืองแล้วมันจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรโกชนะเขาแบบนี้นะคะคือ มีนายทุนจีนเนาะจะมาทำถนนให้เขาก็ไม่รับนะคะเขาก็ปฏิเสธนะคะทุกวันนี้นะคะเชียงตุงหรือว่าในรัฐฉานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางไฟฟ้าอะไรก็ไม่อำนวยความสะดวกนะคะเพราะว่าไฟฟ้าเนี่ย ก็ยังดับอยู่นะคะยังไม่ค่อยแบบตื่นนะคะ <chuckles> คืออยากจะดับก็ดับนะคะไฟฟ้าก็ยังไม่เสถียรเนาะ น้ำประปาก็ไม่มีนะคะใช้น้ำบาดาลนะคะน้ำบาดาลเนาะเริ่มพูดไม่ชัดอีกแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกหลายๆอย่างนะคะมันไม่เหมือนประเทศไทยเนาะถ้าเชียงตุงรัฐฉานเนี่ยเป็นของประเทศไทยเนี่ยน่าจะเจริญกว่านี้นะคะถนนหนทางไฟฟ้าอะไรก็น่าจะเหมือนที่ประเทศไทยเหมือนแม่สายแบบนี้นะคะ ทุกวันนี้ที่ทางโรงพยาบาลเนาะ <laughs> บางที ไฟดับแบบนี้นะต้องใช้เครื่องปั่นไฟนะคะเพราะว่าเห็น พี่สาวเนาะไปคลอดที่โรงพยาบาลนะคะอันนี้คือเล่าให้กันฟังเองเนาะไปคลอดที่โรงพยาบาลนะคะผ่าคลอดเนาะเสร็จแล้วก็ไฟดับนะคะ <laughs> ไฟดับเขาใช้อะไรเขาก็ใช้เครื่องปั่นไฟนะคะคือไม่ค่อยแบบ เหมือนประเทศไทยเนาะก็คือเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยนะคะทั้งถนนเนาะแต่ว่า เราก็มีความเห็น พัฒนาทางด้านถนนต่างๆเนาะแต่ว่าไม่พัฒนาได้นิดเดียวนะคะยังไม่ค่อยเยอะเนาะ จากที่เรา ลงคลิปไปเรื่องเกี่ยวกับถนนหนทางทางในเชียงตุงรัฐฉานนะคะจะแบบขรุขระเยอะมากเนาะตามซอกตามซอยนี่คือมันถนนมันแคบมากแล้วก็ถนนมันไม่ค่อยโอเคเนาะแต่ว่าเราไป เห็นล่าสุดนี้นะคะถนนที่ท่าขี้เหล็กเนาะถนนที่ท่าขี้เหล็กเนี่ยทางไปสนามบินน่ะ ดีขึ้นนะคะดีขึ้นเยอะเลยนะคะแล้วถนนที่แบบจะเข้าในเมืองเชียงตุงเนาะหน้าดงหน้าลานหรือว่าตามด่านต่างๆนะคะก็มีการพัฒนานะคะพัฒนาแบบ สื่อเขาเรียกว่าอะไรปูแบบเรียบร้อยเลยนะคะสวยงามมากตอนนี้เนาะเหมือน เริ่มจะพัฒนาแล้วแต่ว่าพัฒนาได้นิดเดียวเองนะคะไม่ได้พัฒนาได้เต็มที่เนาะเหมือนถนนหนทางที่ไปข้างนอกเนี่ย ไปแบบ ทางแบบข้างนอกหน่อยแบบเนี้ยมันยังไม่ดีนะสองข้างทางเนี่ยยังแบบเวลาฝนตกเนาะยังเละเทะเหมือนเดิมนะคะไฟฟ้าก็มีหลายแบบองค์กรมีหลายแบบบริษัทมากเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นเสาไฟเนี่ยคือแบบมี3เขาเรียกมี3บริษัทก็มี3หลักนะคะเสาไฟเนาะก็จะไม่รื้อทิ้งจะไม่เอาออกเลยนะคะก็ยังมีอยู่แบบนั้นนะคะก็เลยจะเห็นเสาไฟค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็มีไฟเนาะไฟจาก เขาเรียกว่าเกงตองหรือเปล่าไฟน้ำอะเนาะก็ รู้สึกว่ามาก็ ดีขึ้นนะคะดีขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นข้างนอกเนี่ย ที่ไฟตรงเนี้ยใช้แบบบริษัทเดียวเนี้ยเนาะไปถึงข้างนอกเลยนะคะก็ดีขึ้นมากเลยก็เริ่มพัฒนาขึ้น ค่ะมาอีกนิดนึงนะคะแต่ไฟก็ยัง ดับอยู่นะคะแต่ไม่ค่อยดับเหมือนเมื่อก่อนแล้วเนาะก็ดีขึ้นมาหน่อยนึงนะคะอันนี้ก็คือ เราเมื่อเปิดด่านเราก็จะเห็นความพัฒนาทางเชียงตุงหรือว่าในรัฐฉานขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะคะ <chuckles> หรือว่าเขารู้เนาะเขาอาจจะแบบรู้ว่าถนนตรงนี้ไม่ดีแล้วก็มีคนไปประจานอะไรแบบนี้เนาะอาจจะรู้ก็เลยไปพัฒนาตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นทางเข้าสนามบินก็ สวยงามมากนะคะตอนนี้นะคะสวยงามทั้งที่เด็กเนาะตามที่เห็นนะคะแล้วก็ พัฒนาแบบถนนหนทางเนี่ยไปถึงข้างนอกเลยน่าจะดีมากเลยไปถึงเมืองลาเลยเนาะก็จะดีมากเลยนะคะ <chuckles> โอเคค่ะคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ